ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้ผมที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ ALT Station Golden Hat นะผมหรือว่าหมวกเชฟสีทองอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ หมื่น ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยออกไปประมาณ หกร้อย ชิ้นแล้วนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map ALT Station นั่นเองนะเพื่อนซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนตอนแรกเนี่ยผมเข้ามาอัดละพอดีไฟล์มันเสียนั้นเพื่อนก็ต้องมานั่งอัดใหม่ผมดีนะผมของชิ้นนี้มันทำไม่นานนั้นเพื่อนอ่ะใครที่เข้ามาใหม่นะเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมที่เขาจะมีรูปกล่องของขวัญตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนอ่านี่เลย quest ของเราวันนี้นะผมเขาให้เราทำการเก็บเหรียญนั่นเองนะเพื่อนซึ่งเหรียญเนี่ยเราสามารถหาได้จากการที่เรานะผมไปทำอาหารให้ลูกค้านั่นเองนะเพื่อนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนทำอาหารให้ลูกค้าเสร็จเนี่ยเขาจะให้มารอบละยี่สิบ ยี่สิบนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ของ map นี้นะเพื่อนมันไม่ได้มี ยู จี ซี แค่ชิ้นเดียวนะให้เพื่อนดูตามภาพผมแต่ที่ของมันลงมาตอนนี้มันจะลงมาแค่สามชิ้นนั้นเพื่อนก็คือไอ้หมวกใบสีขาวนี้นะครับก็คือไอ้หมวกใบสีทองนะเพื่อนแต่ในเกมเนี่ยมันยัง bug เป็นสีขาวอยู่นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่สองนะผมก็คือไอ้หมวกถ้วยนี้นะหมวกถ้วยนี้เนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะเพื่อนแล้วก็หมวกเบอร์เกอร์เนี่ยใช้ทั้งหมด ห้าพัน นะเพื่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวนัทหรือเปล่าเพราะของมันก็ยังไม่ลงนั้นเพื่อนใครที่มีเวลาเล่นเนี่ยเพื่อนสามารถมาเล่นไว้ได้เลยครับผม หมื่น เหรียญนะเพื่อนอ่ะส่วนวิธีทำ quest ของเรานั้นเพื่อนนี่เลยเข้ามาใหม่หน้าตาจะเป็นแบบผมเลยอย่างนี้นะเพื่อนศูนย์พออย่างนี้นะผมจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนนะผมทำการปิดตรงรูปกล่องของขวัญตรงนี้ไปก่อนนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนวิ่งเข้าที่ร้านของเรามาได้เลยนะครับผมนี่เลยวิ่งเข้ามาครับผมอ่ะพอเพื่อนไหนที่เข้ามาถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดคุยนะผมกับคนหนึ่งคนนะผมคนไหนก็ได้นะเพื่อนคุยกับคนไหนก็ได้มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนนั้นเพื่อนคุยกับคนไหนไปก็ได้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะเพื่อนเขาจะมีลูกศรชี้ให้เพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนนะผมทำการวิ่งมาที่โต๊ะตรงนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะให้เพื่อนดูก่อนเนี่ยผมถ้าเพื่อนวิ่งไปโต๊ะอื่นเนี่ยมันจะไม่มีให้เราทำอาหารนั้นเพื่อนแล้วก็ก่อนทำนั้นเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านบนนะผมที่เขาจะมีเมนูอาหารขึ้นบอกอยู่นั้นเพื่อนว่าเพื่อนนะต้องใช้อะไรบ้างนะผมในการประกอบอาหารนั่นเองนะเพื่อนซึ่งพวกวัตถุดิบอันนี้นะครับเขาจะมีอยู่บนโต๊ะทั้งหมดเลยนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนสังเกตกันดูนะผมหรือไม่อีกวิธีนึงเพื่อนให้เพื่อนสังเกตแสงจากการทำนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวรอบแรกผมขอแพ้ไปก่อนละกันผมอธิบายให้เพื่อนดูก่อนเห็นไหมเพื่อนอย่างแรกครับผมก็คือขนมปังขนมปังด้านบนนี้ครับเขาจะมีแสงกระพริบอยู่เห็นไหมเพื่อนมันจะกระพริบอย่างนี้นะผมอ่ะเพื่อนก็ลากมานะผมอ่ะหนึ่งอัน ต่อไปครับผมก็คือหัวหอมหรือเปล่าอ่ะเพื่อนก็ลากมาอย่างนี้นะเพื่อนอ่ะลากมาเห็นไหม ข้างบนเนี่ยเขาก็จะติ๊กถูกอย่างนี้นะเพื่อนแต่เพื่อนนะผมต้องทำเวลาให้ทันนั่นเองนะผมถ้าเพื่อนไหนที่ทำไม่ทันเนี่ยจะเป็นแบบผมตอนนี้เลยเห็นไหมเพื่อน เมนูของเรามันจะหายไปนั่นเองนะเพื่อนอันนี้นะหายไปก็ไม่เป็นไรนะผมให้เพื่อนนะผมวิ่งมาตรงนี้เลย นี่เลยครับผมอ่ะ คุยเหมือนเดิมนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เรากลับไปทำอาหารเหมือนเดิมนั่นเองนะเพื่อนก็ไม่ยากหรอกเพื่อนอ่ะให้เพื่อนค่อยๆสังเกตนะผมจำไปก็ได้เพื่อนหรือว่าคนไหนรีบเนี่ยเพื่อนก็กดคุกไปได้ผมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีกระพิมพ์เงี้ยเพื่อนเพื่อนก็ลากมาใส่ในจานของเพื่อนเอานะครับผมอ่ะลากมาผมสองอย่าง สามอย่างโอเคก็ได้หนึ่งจานแล้วนั้นเพื่อนง่ายไหมโคตรง่ายเลยนั้นเพื่อนแค่นี้มันก็ได้ยี่สิบแล้วผมอ่ะวิ่งมาส่งนั้นเพื่อนปุ๊บ อ่าเนี่ยผมเหรียญของเพื่อนจะขึ้นมายี่สิบนะเพื่อนอ่ะกดดูก็ได้ครับผมเห็นไหมยี่สิบนะผมก็ให้เพื่อนนะผมทำอย่างนี้ไปจนครบห้าร้อยนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีปุ่มเคมให้เพื่อนนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูอีกสักคนละกันนะผมอ่ะคนนี้ละกัน อ่ะปึ๊บ ขนมปัง หอมหรือเปล่าไม่รู้เนื้อผัก ขนมปังเปิบ เปิบอ่ะแค่นี้ผมก็ไปเสิร์ฟเหมือนเดิมแค่นี้เลยนะเพื่อน quest โคตรง่ายนะเพื่อนทำประมาณน่าจะสิบนาทีน่าจะไม่ถึงนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะกอภาพไปไว้แล้วกันนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีนะผมตอนที่ผมใกล้รับของเลยแล้วกันนะครับ เอาแล้วผมตอนนี้ผมผมก็เก็บมาได้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนสี่ร้อยหกสิบนะเพื่อนใช้เวลาประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองครับผมอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนอีกสองคนนะผมอ่ะวิ่งมารับออเดอร์เหมือนเดิมครับผมอ่ะวิ่งไปทำเลยละกัน ใช้เวลาไม่นานมากนะเพื่อนใครที่มีเวลาว่างเนี่ยชิ้นที่เหลือเพื่อนก็สามารถมานั่งทำกันเองได้เลยนะเพื่อนผมไม่น่าจะอัดคลิปสำหรับ map นี้แล้วนะเพราะผมขี้เกียจนั่นเองนะผมอ่ะ ทำไหมผมทำไปเรื่อยๆโอเค ปั๊บโอเคครับผมคนสุดท้ายของเราผมเอาคนไหนดีนี่ดีกว่าน้องผู้หญิงคนนี้ดีกว่า อ่ะวิ่งมาผมที่เดิม ขนมปัง เนื้อ เนื้อ ขนมปังโอเคครับผม ส่งเลยเลยอ่ะพอเพื่อนคนไหนนะผมส่งครบแล้วนะเห็นไหมเพื่อนมันจะมีรูปเคม ยู จี ซี อย่างนี้เด้งมานะครับอันนี้เพื่อนสามารถกดเคมกันได้เลยนะผมเดี๋ยวของก็จะเด้งลงมานั่นเองนั้นเพื่อน อ้าว อย่าบอกนะ สวยงามสวยงามของไม่ลงอ่ะเพื่อน อืมเดี๋ยวผมลองรีจอยก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะสามารถกดเคมได้หรือเปล่านะพอตัวแรกที่ผมเอานะผมกดเคมปุ๊บเนี่ยมันมีของพร้อมลงมาไงแต่นี้ไม่พร้อมอืมดีเหมือนกันนั้นเพื่อนอ่ะจริงๆด้วยเพื่อนแม่งบั๊กอีกแล้วผมใครที่ออกเข้าใหม่เนี่ยเห็นไหมแต้มของเพื่อนนะผมจะหายอย่างนี้นะของผมเนี่ยแม่งเป็นสองรอบนะคลิปหลักที่ผมมาทำแม่งก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมไปทำก่อนเลยแล้วกันนะผมอีกสองคนเท่านั้นนะเพื่อน เซ็งเลยบอกเลยว่าวัยรุ่นเซ็งนะผมอ่ะ เว้ยแล้วก็คนไหนนั้นเพื่อนเอาอีกแล้วไม่บั๊กตรงนั้นก็มาบั๊กตรงนี้นั้นเพื่อนเกมดีมีคุณภาพอ่ะคุณภาพต่ำอ่ะอ่ะ ใครที่เป็นเหมือนผมตอนนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมที่วิ่งมาตรงนี้ครับมันไม่มีตัว E ให้เพื่อนทำนะครับอันนี้เพื่อนกดออกเข้าใหม่อีกหนึ่งทีนั้นเพื่อนอ่ะ จากสี่ร้อยหกสิบเราจะเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้หายไปสี่สิบอันนี้หายไปสี่สิบหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะเพื่อน วิ่งไปครับผม หายไหมโอเคสี่ร้อยหกสิบเท่าเดิมนั้นเพื่อนรับไปเลยละกันนะผมไวๆ โอ้ บั๊กสองรอบติด โอ้ เกมโคตรกาก โอเค แม่งกว่าจะหายบั๊กเกมโคตรกากเลยเพื่อน อ่ะ เท่าไหร่ละ อ่ะ สี่ร้อยแปดสิบนั่นเพื่อน ขาดอีกคนเดียวนะผมนี่เลย อโนเลยแล้วกัน เฮ้ยผมออกเข้าใหม่ประมาณ สี่ห้ารอบได้นะเพื่อนกว่าจะทำขนมปังได้นะเพื่อนโอ้โหบั๊กอะไรก็ไม่รู้ โอเค อย่างสุดท้ายสวยงามส่งเลย รีบส่งรีบไปบอกเลยเกมนี้ห้ามเล่นเกมกาก อ่ะเพื่อนเห็นไหมมากดเคมดูอีกทีนะผมจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะมึงอือต้องงั้นดิวะไอ้หนุ่มโอเคผมก็เป็นของง่ายๆนั้นเพื่อนทำประมาณสิบนาทีนะผมถ้าไม่เจอบั๊กนะผมย้ำนะเพื่อนถ้าไม่เจอบั๊กทำประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองนะผมอ่ะเนี่ยผมก็รับไปละหนึ่งชิ้นชิ้นที่เหลือนี่นะเพื่อนๆสามารถไปทำกันด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมเอาละครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนั้นเพื่อนไม่น่าจะออกไปใส่เพื่อนด้วยผมก็เป็นหมวกเชฟโง่ๆผมใส่มาละของโคตรก่ำแล้วเพื่อนอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า